ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบพระองค์นั้น ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่าน โอกาสต่อนนี้ไป จะได้บรรยาย ในหัวข้อเรื่อง กวางหลงเขา คำว่ากวางหลงเขา เป็นคำอุปมาอุปไมย เกี่ยวกับเรื่อง คนเรา ผู้ มีความหลงผิด มีความสำคัญผิด คือพูดง่ายๆก็คือว่า ตกอยู่ภายใต้อำนาจกิเลส ในที่สุดก็ประสบหายนะ คือความ เดือดร้อน ความวุ่นวาย และก็ ถึงแก่ ชีวิตในที่สุด เหมือนกันกับเรื่อง ที่จะเล่าต่อไปนี้ เรื่องก็มีอยู่ว่า มีกวางอยู่ตัวหนึ่ง ปกติก็อาศัยอยู่ในป่า อยู่มาวันหนึ่ง กวางตัวนั้นก็ออกมา กินน้ำ ที่ลำธาร ปกติน้ำในลำธารนั้นขุ่น กวางไม่สามารถที่จะมองเห็นเขาตัวเอง แต่วันนั้นบังเอิญน้ำใส ก็เลยมองเห็นเขาตัวเอง เมื่อมองเห็นเขาตัวเองแล้วก็ เกิดความรักความพอใจความหลงไหลในเขาของตัวเอง ลืมความสำคัญของขา ปกติขานั่นแหละ มีความสำคัญ ต่อชีวิตความเป็นอยู่ของกวาง เพราะว่าขานั้น ทำให้อยู่รอด ปลอดภัย ก็หมายความว่า เมื่อมีอันตรายเกิดขึ้นขานั่นแหละ ช่วยวิ่ง พาวิ่ง ก็ปลอดภัย แล้วก็ไปหาอยู่ไปหากิน ในที่ต่างๆเจริญเติบโตขึ้นมาได้ ก็เพราะขา ต่อมา เมื่อเห็นเขาก็เลยลืมขา ไปหลงไปติดไปยึดอยู่กับเขา อยู่มาวันหนึ่ง กวางก็ไปกินน้ำที่ลำธาร ในขณะที่กินอยู่นั้น ก็ เกิดความหลงไหลอยู่กับเขาของตัวเอง ในขณะเดียวกันเสือก็ไปกินน้ำเหมือนกัน เสือก็ไปกินน้ำ พอเสือเห็นกวาง ท่านผู้ฟังทั้งหลายลองนึกดูว่าอะไรจะเกิดขึ้น ท่านทั้งหลายก็คงได้คำตอบแล้วว่าเสือมันก็ไล่กวาง กวางมันก็วิ่ง วิ่งไปในที่โล่งแจ้ง เสือมันก็ตามไม่ทัน ต่อมา วิ่งเข้าป่า พอวิ่งเข้าป่านี่ กวาง เขากวางนั่นนะ มันไปเกี่ยวพัน กับเถาวัลย์ ที่นี่กวางก็มีความรักมีความเสน่หาในเขาตัวเอง ถ้าจะดิ้นแรงก็ กลัวว่าเขาจะหัก เขาจะหลุด ก็ ไม่ดิ้นแรง เมื่อ ไม่ดิ้นแรง เขามันก็ไม่หลุด ในที่สุดเสือก็วิ่งตามไปทัน เสือกับกวางไปเจอกัน ก็สวัสดีกวางจ๋าเรามาพบกันเธอกับฉันไปด้วยกัน ก็หมายความว่า เสือก็เอากวางนั่นแหละ ไปกินเป็นอาหาร กวางนี่ตายเพราะอะไร ท่านทั้งหลายก็คงทราบเลยว่า ตายเพราะความหลง หลงในเขาของตัวเอง หลงในเขาของตัวเอง เพราะฉะนั้นจึงเกิด ขึ้นว่า กวางหลงเขา ท่านทั้งหลายผู้ฟังธรรมะอยู่ในขณะนี้ เป็นกวางหลงเขาหรือเปล่า คำว่ากวางหลงเขา ก็คือหลงตัวเอง ไม่ทราบสภาพความเป็นจริงของชีวิต ว่าเกิดมาอย่างไร อยู่อย่างไร และจะเป็นไปอย่างไร ลักษณะอย่างนี้ก็ถือว่า กวางหลงเขา หรือคนที่ไม่รู้จักคุณของบิดามารดา ครูบาอาจารย์ อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นกวางหลงเขา คนที่ไม่รู้จัก คุณของชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ ก็ถือว่าเป็นกวางหลงเขาเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เราจะต้องรู้จักว่า อะไรมีความสำคัญ อะไรไม่มีความสำคัญ อะไรเป็นสิ่งที่เราจะต้อง ศึกษาให้รู้ความจริง ถ้าไม่รู้ความจริง ก็จะเกิดปัญหา อย่างนิทานที่เล่ามานั่นเอง เพราะฉะนั้น ชีวิต เป็นสิ่งที่มีความสำคัญ เป็นสิ่งที่เราทุกคน จะต้องศึกษาให้รู้ รู้อะไร รู้สภาพของความเป็นจริงของชีวิตว่า เป็นไปตามกฎธรรมดา เป็นไปตามกฎธรรมชาติ เป็นไปตามกฎของสังขาร เมื่อเรารู้สภาพความเป็นจริง เราก็จะไม่ได้หลง หลงนี่ไม่ดีนะ หลงทางเสียเวลา หลงกิเลสตัณหาเสียคน เมาก็ไม่ดีเหมือนกัน เมาเหล้าก็เสียหลัก เมารักก็เสียใจ เมาปลื้มก็ลืมตาย เมากายก็ลืมแก่ เมาเมียก็ลืมแม่ เมายศหมดเมธา เมาตัณหาหมดความละอาย เพราะฉะนั้น เราจะต้องพยายาม ให้รู้สภาพของความเป็นจริง เมื่อจิตใจเข้าถึงธรรม ธรรมเข้าถึงจิต จิตของเราก็หลุดพ้นจากอาสวะกิเลส ลอยเด่น เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญลอยเด่นอยู่เหนือท้องฟ้าปราศจากเมฆหมอก เพราะฉะนั้น ขอให้ท่านทั้งหลายได้พยายาม ศึกษาให้รู้ ให้เข้าใจ อย่างถูกต้องถ่องแท้ เราก็จะประสบความสุขความเจริญ ความรุ่งเรือง ในที่ทุกสถาน ในกาลทุกเมื่อ ขออำนวยพร ให้ท่านทั้งหลาย จงมีความสุขความเจริญ ประสบสรรพสิ่งมิ่งมงคล สมบูรณ์พูนผล จงทุกทุกท่านเทอญ